สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้ก็มีเวลาก็เขียนเพลงไปหนึ่งเพลงครับ เพื่อมาสื่อสารตรงนี้อย่างน้อยได้ทักทาย ไม่ว่าจะทางเฟซบุ๊กหรือว่าติ๊กต็อกครับ ผมเขียนเพลงไปเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงว่า อดีตคือแฟนของเธอ เป็นบทเพลงเกี่ยวเรื่องราวของความรักนะ อย่างน้อยคนเราผ่านวิถีของอดีตและปัจจุบันนะ จากเด็กเล็กๆ อนุบาล ผ่านกาลเวลามาเรื่อยๆ ปวช ปส แล้วแต่ หรือ ป.4 แล้วแต่ ย่อมจะมีความรัก ย่อมจะมีอดีตเป็นเรื่องธรรมดา มีทั้งเรื่องสมหวังมั่ง ผิดหวังมั่ง เป็นเรื่องของธรรมดา และก็เรื่องธรรมชาติของความรัก อย่างน้อยเพลงนี้ได้ไปทบทวนนะ ของวิถีชีวิตของแต่ละคน ในการมองไปข้างหน้า และก็ย้อนไปดูข้างหลังของวันนี้ และก็เมื่อวาน และก็ที่ผ่านมา อดีตของแต่คนไม่เหมือนกัน แตกต่างกัน เรื่องราวของความรัก เรื่องราวของภาษา และก็การเป็นอยู่ และก็บทบาทหน้าที่การงาน และก็ความรักแต่ละคนมีความแตกต่างในตรงนั้น แต่ละคนพยายามสื่อของความสุขและก็ความหวานเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะ แต่ละคู่รัก ความสดใส ความสวยงาม ความน่ารัก ในการเติม เหมือนกับเขาจัดแจกงแจกันแน่สวยงามเนาะ ทุกอย่างมีความสวยงาม งานแต่งงานก็กว่าจะเป็นคู่บ่าวสาว เขาก็มีการตกแต่งให้สวยงาม สถานที่ต่างๆ มีการถ่ายรูปเวดดิ้งต่างๆ เพื่อให้ก้าวสู่ระบบความเป็นมาตรฐานสากล ที่เขาว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะเนาะ นี่คือชีวิต นี่คือการทำหน้าที่กับเพื่อนผู้เก็บตรงนี้มีความสำคัญ และก็ทุกคนผมเชื่อเหลือเกินมีบทบาท มีคำว่าของอดีตเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมก็เลยเพียงแค่ส่วนหนึ่งของการจับปากกามาพยายามสื่อสาร พยายามถ่ายทอดให้มาเป็นบทเพลง อย่างน้อยได้เข้ามาฟังว่าผมไลฟ์สดๆ ในเฟซ แต่อนาคตวิถีติ๊กต็อกไรค่อยว่าไป ชื่ออดีตคือแฟนของเธอ ทำให้มุมมองพิจารณา ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายย่อมมีอดีต แต่ผมเกริ่นเมื่อกี้ อดีตคือแฟนของเธอ กลายเป็นความรักที่มีปัญหา และก็ความรักที่ผ่านมาตวนก็อย่าผ่านมาแล้ว เลิกกันแล้วก็แล้วแต่ หรือกลายเป็นอดีตไปแล้ว ทำให้เพลงแต่เพลงมันเป็นการทบทวนของวิถีชีวิตแม่ผู้หญิงผู้ชาย ของคำว่าอดีตคือแฟนของเธอ เดี๋ยวค่อยพบค่อยเจอกันนะ เวลามาถ่ายทอดตรงนี้ ค่ำคืนนี้ขอบคุณมากๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ